จริงเด้อจริงเด้อผมมีการย้อม เบาครับพญานาคีริสเบาครับ ลุงแสงขึ้นมาครับลุงแสง อีกครับอีกอีกอีก อีกครับ พร้อมแล้วพายลง
ลุงแซงเอาไปบวกไม่หยกไปนี่นี่ แปดห้องนะ ที่ไม่หยกแล้วลุงเสีย ไปทาง โอ้ แย่เนาะ โดนทาง